ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
บทส่งท้ายการครองอำนาจขององค์จักรพรรดิ และบทก็ตัดมาที่จักรวรรดิในตอนนั้นก็มีเสียงผู้หญิงพูดว่าตื่นแล้วสินะลูโดล่าหญิงงามผมสีน้ำเงินถามไถ่เช่นนั้น โดยหันหน้าไปทางชายสวมใส่อาภรณ์หรูหราซึ่งนั่งอยู่บนรถเข็น หญิงงามผู้นั้นคือ ตัวการที่กุมความได้เปรียบในห้องประชุมใหญ่จอมพลนั่นเอง แล้วการประชุมเป็นยังไงบ้าง พอได้ยินคำถามนั้นเธอเลยตอบว่ากำหนดให้มีการออกศึกใหญ่แล้วล่ะ พอได้ยินเช่นนั้นเด็กหนุ่มก็พูดว่าขอบคุณที่เหน็ดเหนื่อยกาลาร่าคงคัดค้านใช่ไหม พอได้ยินคำถามนั้นเธอก็ได้พูดอีกว่า ใช่แล้วเพราะผู้เฒ่าคนนั้นเป็นพวกมองโลกตามความเป็นจริง อย่างอาวุธของชาวต่างโลกนาแม้แต่จะต่อกรกับเผ่ามังกรยังทำไม่ได้เลย ไม่มีทางที่เขาจะไม่รู้สึกถึงเรื่องแน่นอนอยู่แล้วพันนั้นหรอกนะ พอได้ยินเช่นนั้นองค์จักรพรรดิก็พูดว่าคือคงเป็นเช่นนั้นแหละ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องออกศึกใหญ่อยู่ดี เพื่อที่จะทำให้ประจักษ์ว่าพวกเราเป็นราชาแห่งโลกนี้ นั่นแหละคือสัญญาที่ให้ไว้กับจีจักรพรรดิลูโดล่าพึมพำเบาๆ จากนั้นเขาก็ยิ้มอย่างสงบเพื่อที่ปรับความรู้สึกใหม่ แล้วต่อมาจักรพรรดิก็พูดอีกว่า แล้วก็เวกินเอ๋ยหลังจากการพิจารณาของเธอคิดว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงเหรอ เวกินหนึ่งในชื่อของเผ่ามังกรมีเพียงแค่4ตัวในโลกนี้ มังกรสีแดงเข้มอันเป็นเอกลักษณ์แห่งเปลวเพลิง ซึ่งควบคุมเปลวเพลิงโชติช่วง นอกจากจะเป็นตัวตนที่เก่าแก่กว่ามังกรวายุข้างวอเดล่าแล้ว ยังเป็นมังกรที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย มีนามว่ามังกรเพลิงโชติช่วงเวอร์กิน ผู้ที่ได้รับการขนานนามดังกล่าวมีเพียงแค่หนึ่งในโลกนี้สาวงามผู้ถูกถามให้คำตอบแก่ลูโดล่า เธอก็พูดว่าต้องชนะสิแน่นอนเลยล่ะ มาถล่มคนแค้ที่หมกตัวอยู่ในรังมังกรทำลายความลำพองใจของจอมมารหน้าใหม่ให้เป็นผุยผงทำให้น้องชายโง่ๆของข้าที่เอาแต่ขี้เกียจสันหลังยาวได้ตาสว่าง แล้วทำให้กียอมรับว่าลูโดล่าคือผู้ที่ปกครองโลกนี้กันเถอะค่ะ เธอไม่รู้สึกถึงผิดธรรมชาติแต่อย่างใดเมื่อถูกถามชื่อนั้น ใช่แล้วเธอนั่นแหละคือเวอร์กินหนึ่งในเผ่ามังกรซึ่งถือว่าแข็งแกร่งที่สุดมังกรเพลิงโชติช่วงเวอร์กินต่อหน้าเวอร์กินผู้ยิ่งใหญ่เช่นนั้นจักรพรรดิลูโดล่าพูดต่อไปด้วยท่าทีสนิทสนม งั้นเหรอเรื่องนั้นช่างน่าพอใจอย่างยิ่ง และเธอคิดว่าน้องชายของเธอจะออกมาไหม เวอร์กินได้ตอบคำถามดังกล่าวโดยไร้ซึ่งการครุ่นคิด ใช่แล้วลูโดล่า เดี๋ยวก็ออกมาแหละเพราะเด็กคนนั้นชอบงานเทศกาลมากๆเลยนี่นา แต่ว่าทั้งๆที่เด็กคนนั้นคายผนึกออกมาแล้วแต่ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ในสภาพปกติยังไงอย่างนั้น เพราะยังไม่สังเกตเห็นวายุสลาตันที่รุนแรงเหมือนคลุ้มคลั่ง แม้กระทั่งออร่าที่ตรวจจับได้จากที่ไหนสักแห่งบนพื้นดินก็หายไปหมดเลยนะสิ ไม่แน่ว่าการฟื้นคืนชีพอาจจะยังไม่สมบูรณ์ก็ได้นะ พอได้ยินเช่นนั้นจักรพรรดิก็พูดว่า ถ้าอย่างนั้นอาจจะโดนโค่นลงได้ด้วยกำลังทหารของเรานะ พอได้ยินเช่นนั้นเวอร์กินก็พูดว่า แบบนั้นก็น่าสนุกดีนี่จอมารที่ได้ใจแค่การฝึกน้องชายโง่ๆให้เชื่อง และหลอกลวงกระทั่งหลานสาวผู้น่ารักของข้านาข้าอยากจะให้เขาเจอกับเรื่องราวที่ปวดร้าวสักหน่อย หลังจากสนทนาดังนั้น ทั้งสองคนก็ได้ยิ้มให้กันสำหรับลูโดล่ากับเวอร์กินผลสำเร็จของกลยุทธ์นั้นจะเป็นอย่างไรก็ช่าง เกมที่เล่นกับกีนั่นคือสิ่งที่เดิมพันอำนาจในการปกครองโลก เกมนั้นไม่มีกฎที่ซับซ้อนเพียงใช้แค่หมาก และจะชนะก็ต่อเมื่อเขาควบคุมทางที่มั่นทางการทหารของฝ่ายตรงข้าม กระดานคือโลก ตัวหมากคืออสูรและมนุษยชาติสำหรับหมากที่ใช้ในตอนแรกเริ่มนั้น กีมีเหล่าอสูรและมนุษย์มาร ลูโดล่ามีส่วนหนึ่งของมนุษยชาติทว่าหลังจากเกิดการสับเปลี่ยนซ้ำแล้วซ้ำเล่าภายในเวลาอันยาวนานผลลัพธ์ก็คือต่างฝ่ายต่างตกอยู่ในสถานการณ์ที่ปั่นป่วน เพราะการแย่งชิงหมากของศัตรูไม่มีปัญหาในทางกฎกติกาแต่อย่างใดเช่นกันหมากที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับกีและลูโดล่าก็คือเผ่ามังกรที่เป็นคู่หูของแต่ละคน ต้องขยับแค่หมากในมือนี้เท่านั้น นั่นคือกฎสมบูรณ์เพียงหนึ่งเดียวของเกมนี้ กล่าวในทางกลับกันคือ จะทำอะไรก็ได้แต่เท่าที่กีกับลูโดล่าไม่เผชิญหน้ากันโดยตรง แน่นอนว่าการที่โลกล่มสลายนั้นจะกลายเป็นว่า game over เนื่องจากเรื่องนั้นไม่ใช่เจตนาที่แท้จริงของพวกเขา จึงจำเป็นต้องออมมือเพื่อไม่ให้เกิดสถานการณ์เช่นนั้นขึ้น หากแต่มีสิ่งผิดปกติในเกมนี้เวอร์ล่าผู้เหลือรอดเป็นตัวสุดท้ายและเหล่าปีศาจแห่งจุดเริ่มต้น พวกสิ่งผิดปกติเช่นนี้เป็นตัวตนที่อยู่นอกเกม ไม่ว่าจะเป็นการดึงเข้ามาเป็นพวกหรือการเป็นศัตรูทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับกีและลูโดล่าซึ่งเป็นผู้เล่น หนึ่งในหมากของกีจอมารเลออนซึ่งเป็นผู้ให้ความร่วมมือ ถูกโจรคุกคามที่พื้นที่ปกครอง ดินแดนแห่งทิศประจิมก็มีวีโอเล่หากเคลื่อนไหวอย่างล้อเล่น คงได้รับความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ส่วนทิศทางบุรพาก็ยังมีบางผู้นั้นอยู่ ปีศาจผู้ภาคภูมิใจในพลังอันมหาศาลไร้ซึ่งความตาย แม้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะล้างบางตั้งแต่รากเหง้า แต่คงจำเป็นต้องเตรียมพร้อมอย่างเอาใจใส่สำหรับการนั้น ยิ่งกว่าการเสียสละเช่นนั้น สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการดึงเข้ามาเป็นพวกโดยการเจรจา ลูโดล่ากับเวอร์กินคิดว่านั่นแหละคือวิธีการที่ดีที่สุดในการเดินเกมให้ได้เปรียบกี หากเวอร์กินต่อสู้ก็สามารถสังหารบังได้เช่นกัน ถ้าทำอย่างนั้นความเสียหายที่ภูมิภาคนั้น จะได้รับคงถึงขั้นเหนือจินตนาการ จึงได้ข้อสรุปว่าไม่สามารถดำเนินการจริงได้ อีกทั้งยังคำนวณพลาดไปว่านานาประเทศฝั่งตะวันตกเริ่มเคลื่อนไหว ใช้หลักการแบบเฉพาะตัว เทพประจำถิ่นที่ชื่อว่าลูเมนาสซึ่งได้ถือกำเนิดในดินแดนแห่งทิศประจิมได้เติบโตไปเป็นศาสนาเทวนิยมตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ด้วยระบบการปกครองที่มั่นคง จึงรวบรวมประชาชนของฝั่งตะวันตกให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้แล้ว แม้จะรู้ตัวว่าตัวตนที่แท้จริงของลูมินัสก็คือจอมมารแต่หลังจากกลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวในฐานะศาสนาก็สายเกินไปแล้ว ช่วงที่ลูลาล่าพิชิตบูรพาให้อยู่ภายใต้การปกครองได้อย่างสมบูรณ์นั้น เป็นช่วงเวลาหลังจากที่ฝั่งตะวันตก สมานฉันท์รวมกันเป็นกลุ่ม เป็นเขตอิทธิพลเขตหนึ่งแล้ว นั่นเป็นสาเหตุให้เกมระหว่างกีกับลูลาล่าตกอยู่ในสภาวะสงัก แล้วต่อมาเวอร์กินก็พูดว่าช่างน่าเจ็บปวดที่การโจมตีฝั่งตะวันตกเป็นได้อย่างยากลำบาก เพราะว่าการเข้ามามีบทบาทของผู้กล้าคุโรโนอาและผู้กล้าแกนเบลสีนะทั้งๆที่ถ้าคนพวกนั้นไม่ปรากฏตัวออกมา ป่านนี้ท่านคงจะชนะไปตั้งนานแล้วค่ะ พอได้ยินเช่นนั้นลูโรล่าก็ได้พูดว่าไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไป การที่มีผู้มาขัดขวางการครองอำนาจของพวกเราปรากฏตัวขึ้นมา ก็คงเป็นบททดสอบที่เวลดานาวาวางไว้เช่นกัน เพราะคนคนนั้นชอบกลอุบายมากๆ ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนี่ พอนี้เช่นนั้นเวอร์กินก็พูดว่าใช่แล้วนั่นสิเนอท่านพี่ก็ช่างน่ารำคาญเหลือเกิน เมื่อกล่าวเช่นนั้นแล้วลูโรล่ากับเวอร์กินต่างก็ยิ้มให้กันเพื่อรำลึกถึงอดีต แล้วต่อมาลูโรล่าก็ได้พูดว่า แต่ว่าเวลามาถึงแล้วหมากทั้งหมดก็อยู่กันครบ ใกล้ถึงเวลาที่เราจะชนะแล้ว พอได้ยินเช่นนั้นเวอร์กินก็พูดว่า คราวนี้แหละข้าต้องรู้ค่าจีกับเวลซาพี่สาวของข้าแล้วนะเนี่ย ฮือฮือจีเพ่งเล็งไว้แล้วล่ะ ถ้าเธอสู้กับเวอร์ล่าจีก็คงคิดว่าจะโจมตีที่ช่องโหว่แน่ พอได้ยินเช่นนั้นเวอร์กินก็พูดว่า ใช่แล้วช่างน่าโมโหนัก ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น ตอนนั้นก็น่าจะเก็บกวดเวอร์ล่าด้วยน้ำมือของข้าแล้วเชียว นั่นคือถ้อยคำที่บ่งบอกถึงความผิดพลาดในการออกศึกใหญ่ในครั้งก่อน หากเวอร์กินออกไปแม้แต่เวอร์ล่าก็ไม่ถือว่าเป็นภัยคุกคาม แต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นก็มีความเป็นไปได้สูง ที่จะโดนจีชุบมือเปิบ ในการขยับหมากที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างเผ่ามังกรจำเป็นต้องเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ ตอนนี้เป็นโอกาสที่เหมาะสมที่สุดแล้วไม่ผิดแน่ มีรายงานมากมายจากจาราชนที่ลูโรล่าปล่อยไว้ตามท้องที่ต่างๆบนโลก แล้วต่อมาลูโรล่าก็ได้พูดว่า ถึงจะนานแต่ก็ควรค่าแก่การรอคอยนะ อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในการบุกรุกฝั่งตะวันตกได้หายไปแล้วล่ะ ตัวตนที่แท้จริงของเทพีหนึ่งเดียวลูเมนัสคือจอมารลูเมนัสเพียงตัวตนที่แท้จริงได้รับการพิสูจน์ก็ย่อมคาดคะเนกำลังรบนั้นได้เช่นกัน มิหนำซ้ำจอมารที่เคยเป็นตัวแทนของลูเมนัสก็ได้มอดม้วยไปแล้ว และปรมาจารย์แห่งวันทั้งเจ็ดก็ยังดับสูญลงไปอีกด้วย นอกจากนี้ แล้วต่อมาเวอร์กินก็พูดว่าแกนเบลที่เป็นตัวเกะกะก็ลาลับจากโลกนี้ไปแล้วคงเป็นภัยของนานาประเทศฝั่งตะวันตกลดลงฮวบฮาบเลยล่ะ พอได้ยินเช่นนั้นลูลาล่าก็พูดว่าจริงอย่างที่ว่าเหล่าผู้คนที่ขัดขวางการครองอำนาจของเราได้ย่อยยับไปโดยไม่ต้องลงมือเลยด้วยซ้ำเรื่องนั้นถือเป็นอื่นใดไม่ได้นอกจากเทพยากรณ์ที่ลูลาล่าควรยืนอยู่จุดสูงสุดลูลาล่าและเวอร์กินเชื่อเช่นนั้นโดยไม่สงสัย แล้วต่อมาเวอร์กินก็พูดว่าแล้วลูลาล่าสภาพเป็นยังไงบ้าง พอได้ยินเช่นนั้นเขาก็ตอบว่าทั้งหมดไม่มีปัญหาพลังของเราอาร์คมาเกตดอนกองกำลังแห่งทูตสวรรค์สามารถใช้งานเมื่อไรก็ได้แล้วล่ะอาร์คมาเกตดอน คือพลังขั้นสุดที่ลูลาล่ามี การเปิดใช้งานสิ่งนั้นมีเงื่อนไขที่เข้มงวด หากใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วกว่าจะใช้ได้ครั้งถัดไปก็จำเป็นต้องใช้เวลานาน เหตุผลที่จักรวรรดิไม่เคลื่อนไหวจนมาถึงตอนนี้ก็มีเพียงหนึ่งเดียว นั่นคือการรอคอยอย่างมุ่งมั่น จนกว่าลูลาล่าจะสามารถใช้งานอาร์ตมาเก็ตดอนได้อีกครั้ง ผลลัพธ์นั่นก็คือกระทั่งแกนเบลที่ลูลาล่ามองว่าเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดก็ได้หายไป การที่ลูลาล่ามั่นใจในชัยชนะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาในอีกแง่หนึ่ง ถ้าพูดถึงกี เขาไม่ได้กุมอำนาจเหล่าจอมมารอย่างสมบูรณ์แบบเลย เหล่าจอมมารแต่ละตนต่างก็กระทำตามใจชอบ ยากที่จะพูดว่าสร้างความสัมพันธ์แบบเชิงร่วมมือได้แล้ว แต่ว่าขอบเขตอิทธิพลของแต่ละตนจะกว้างใหญ่ แต่หากมองในมุมมองของลูดอล่าก็ไม่ถือว่าเป็นภัยคุกคาม แล้วต่อมาลูดอล่าเลยพูดว่า ครั้งนี้ได้เปรียบอย่างล้นหลามเลยนะ พอได้ยินเช่นนั้นเวอร์กินก็ตอบว่า แต่คงไม่มีเวลาใช่ไหมคะข้าอยากดึงน้องชายโง่ๆของข้าเข้ามาเป็นพรรคพวกจังนะ ถึงจะต้องบังคับก็ตาม ถ้าทำอย่างนั้นคงจะรับมือกับกีได้ด้วย ข้าทำอะไรสักอย่างได้แม้แต่เวลซาสพี่สาวของข้า เลนกับมิสซารี่ก็เป็นคนละเรื่องแล้ว เพราะงั้นข้าเลยจะปรึกษาว่าพลังแห่งการครอบงำของท่านเป็นยังไง พอได้ยินเช่นนั้นลูลาล่าก็ตอบว่าสบายใจได้ถ้าทำให้จิตสำนึกของโวดาร่าจดจ่ออยู่กับการต่อสู้แล้ว เราคงอาศัยช่องโหว่นั้นเข้าครอบครองเจ้านั่นด้วยเลกาเลียโดมิเนียน การครอบงำแห่งพระราชอำนาจของเราได้ เวอร์กินผู้ได้ยินดังนั้นก็ได้เผยรอยยิ้มอันอ่อนโยนบนใบหน้าอันงดงามที่เย็นชา แล้วก็พูดว่าตายจริงถ้าอย่างนั้นก็ชนะแน่นอนนะสิพอได้ยินเช่นนั้นลูลาล่าก็ตอบกลับว่าแน่นอนอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินไปตามโครงเรื่องที่เราเขียนไว้ พอลูลาล่าพูดมาเช่นนั้นเวอร์กินก็พูดว่างั้นก็ดีสิที่น่ากังวลคือท่าน เวอร์กินยังพูดไม่จบเลยลูลาล่าก็พูดว่า อย่าพูด นี่ก็เป็นกฎธรรมชาติเช่นกัน ไม่สะดวกเอาซะเลยร่างเนื้อของมนุษย์เนี่ย พอได้ยินเช่นนั้นเวอร์กินก็พูดว่าลูโดล่า แล้วลูโดล่าก็พูดว่า ถ้าเกิดใหม่ไปหลายครั้งโดยยังคงสืบทอดอัตตาและความทรงจำดวงวิญญาณจะถูกกัดกร่อน ถ้ามีช่วงหยุดพักเหมือนกาดาร่าก็คงดี แต่นั่นถือว่าเป็นความสิ้นเปลืองที่เรายอมไม่ได้ หากทำแบบนั้นพลังของเราคงถูกผนึกอีกครั้งไปเสียเปล่าๆนะ หากเป็นเช่นนั้นก็จะกลายเป็นว่าลูโดล่าต้องปลดความสามารถใหม่ตั้งแต่แรก การกระทำเรื่องนั้นทุกครั้งที่เกิดใหม่ไม่เป็นที่พึงปรารถนาในการเอาชนะกีเลยแม้แต่น้อยลูโดล่าในครั้งนี้ได้รอคอยอย่างมุ่งมั่น จนกว่าพลังของตนเองจะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ดังนั้นพลังทั้งหมดจึงถูกปลดจนเรียกได้ว่าอยู่ในสภาพที่เตรียมพร้อมเต็มที่แล้ว เพียงแต่ลูโดล่าได้ทำเรื่องที่เกินเหตุไปมากเลยทีเดียว เพื่อที่จะรักษาสภาพนั้นไว้ลูโดล่าในรัชสมัยนี้อย่าว่าแต่นางสนมเลย แม้แต่พระมเหสีก็ยังไม่ได้แต่งตั้งเลยด้วยซ้ำแม้ว่าพระมเหสีแห่งจักรวรรดิจะเป็นเครื่องประดับ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดปกติ เพราะนั่นหมายความว่าเจ้าชายที่จะเป็นตัวสำรองของลูโดล่าก็ยังไม่ได้ให้กำเนิดเช่นกัน เรื่องที่เจ้าชายนั้นไม่มีความหมายว่าพลังของตนจะถูกแบ่งแยก การเกิดใหม่ของลูโดล่าเป็นกรณีพิเศษ เจ้าชายที่เกิดมาสืบทอดความรู้และพลังทั้งหมด การสืบเชื้อสายแบบราชวงศ์เดียวที่เป็นสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่เวลาที่จะมามัวพูดเรื่องผู้สืบทอด แต่อาจเรียกได้ว่าเจ้าชายนั่นแหละคือจักรพรรดิที่แท้จริง เรื่องนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในรัชสมัยนี้ เหตุผลดังกล่าวเกี่ยวข้องกับช่วงเวลาการใช้งานอาร์มาเกดดอน หากสืบทอดพลังให้กับเจ้าชายแล้ว สกิลจะถูกกำจัดในช่วงเวลาก่อนที่จะบรรลุมิติภาวะ เรื่องนั้นเป็นไปในลักษณะที่โลลาล่าจะทำอะไรไม่ได้เลย เป็นสาเหตุที่ให้เขาไม่สามารถขยับเขยื้อนผลกระทบจากพลังที่ยิ่งใหญ่เกินไปได้ และในตอนนี้และสมัยนี้ก็เพียบพร้อมไปด้วยเงื่อนไขที่ดีที่สุดแล้ว หากเกิดใหม่เป็นเจ้าชายโดยมองข้ามเงื่อนไขนี้ไป จะเสียเวลา10 กว่าปีไปเปล่าๆ ลูโดล่าไม่ชอบแบบนั้น ทั้งนี้เวอร์กินก็ยังมีเรื่องไม่สบายใจอยู่อีกหนึ่งเรื่อง เพราะการเก็บสะสมพลังไว้จนถึงขีดสุดแล้ว ความเหนื่อยล้าทางจิตใจของลูโดล่าใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้วช่วงเวลาการนอนหลับสั้นลง และถูกอาการอ่อนเพลียจู่โจมเป็นประจำ สภาพดังกล่าวได้เร่งสึกกร่อนของดวงวิญญาณของลูโดล่า หากให้ช่วงเวลาเปิดการใช้งานอาร์คมาเก็ตดอนล่าช้า โดยถ่ายทอดพลังงานให้เจ้าชาย สภาพดังกล่าวจะบรรเทาลง แต่ลูโดล่าไม่ยอมทำเช่นนั้นโดยเด็ดขาด ตอนนี้ได้เวลาแล้วลูโดล่าตั้งใจที่จะชี้ชะตากับกีในครั้งนี้ เวอร์กินมองลูโดล่าด้วยความเจ็บปวด แล้วเธอก็เลยพูดขึ้นมาว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่เหรอลูโดล่า พอถามเช่นนั้นลูโดล่าก็ตอบว่า ไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องมากังวลหรอก เราขอสัญญาว่าอย่างน้อยเราจะไม่ล้มลง จนกว่าที่จะปกครองโลกได้อย่างสมบูรณ์ พอได้ยินคำตอบนั้นเวอร์กินก็พูดว่าเหลือนั่นสินะ ถ้าเป็นท่านคงพูดแบบนั้นแหละค่ะ พอได้ยินคำพูดของเวอร์กินลูโดล่าก็พูดว่า อย่าทำหน้าเศร้าแบบนั้นเลยเวอร์กินเอ๋ยครั้งนี้เราจะชนะ และจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างจบลง เธออย่าได้กังวลไปเลย จงดูการครองอำนาจของเราให้เห็นกับตาเสียเถิด จากนั้นลูโดล่าก็ได้เผยรอยยิ้มอันหยิ่งผยอง นั่นคือโฉมหน้าผู้ปกครองอย่างแท้จริง ผู้ที่เดินบนเส้นทางแห่งอำนาจ ซึ่งปกครองทุกสิ่งนั่นเลยคือ วีระจักรพรรดิลูโดล่า เวอร์กินก็ได้มองลูโดล่าผู้นั้นแล้วเตรียมใจเช่นกัน แล้วเธอก็พูดออกมาว่านั่นสินะข้าก็จะพรมสายฝนแห่งความเมตตาที่ไม่ได้ทำมานานโปรยความตายอันแสนสงบและทำลายล้างบางพวกที่ขัดขวางการครองอำนาจของท่านให้เอง เมื่อกล่าวเช่นนั้นเวอร์กินโอบกอดลูโดล่าอย่างอ่อนโยน จากนั้นทั้งสองคนก็พูดคุยกันจนพอใจ และแล้วในวันถัดมากองกำลังขนาดใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ จึงออกโจมตีโดยมุ่งออกจากจักรวรรดิไปยังเทมเพสนั่นเอง
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเล่มที่ 12 แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ